ขอพูดเลยแล้วกันเข้าเรื่องรัฐบาลไทยคือ อาจารย์ได้ฝัน นะ สนใจบูชาเท่าไหร่เดี๋ยวเราทักมาบูชาในไลน์นะครับอาจารย์ได้ฝันอาจารย์ขอพูดก่อนนะได้ฝัน ว่าอาจารย์นี่ได้ไปโรงเรียนเก่า ตอนที่เรียนตอนประถมแล้วก็ไปเจอเพื่อนเก่าๆแล้วก็ แมลงเนี่ยมันมาเจาะ ที่ผมอาจารย์ที่หัวอาจารย์อาจารย์ก็เลยวิ่งหนีกับเพื่อนๆวิ่งแล้วไปขึ้นรถ ก็จะมีรถอยู่ในฝันอยู่3คันคันแรกก็จะเป็นเบนซ์ของอาจารย์เลขทะเบียนมัน4088อาจารย์ไม่ได้ขึ้นแฟนอาจารย์ขึ้นคันนั้นแล้วก็ คันที่2เป็นรถใครไม่รู้ คันที่3เป็น BM ของอาจารย์เลขทะเบียนมัน789อาจารย์ก็เลยขึ้นคัน BM พอขึ้นเสร็จ นะครับ ใช่พี่ลิซ่าใช่ครับกดเข้าไปต้องเป็นวัตถุมงคลนะครับ พอขึ้นเสร็จ รถอาจารย์ไม่เดินหน้าอาจารย์ถอยหลัง มีเสื้อสีส้มแล้วจะบูชาสีขาวนะครับขอบคุณนะอาจารย์อาจจะอ่านข้อความบ้างอาจารย์พูดอยู่นะอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยได้อ่านนะก็เลยขี่รถถอยหลังถอยยาวไปแล้วก็กำลังจะกลับรถแต่กลับไม่ได้ก็เลยตื่นก่อนนี่คือความฝันฝันว่าได้ไปโรงเรียนเก่าตอนประถมไปเจอเพื่อนเก่าๆแล้วแมลงเจาะ ที่ผมอาจารย์แล้วก็วิ่งขึ้นรถแทนที่จะขับเดินหน้าแต่ต้องถอยหลัง นะครับนี่คือความฝันอะไรอาจารย์ก็เลยไม่รู้จะตีว่ายังไงอาจารย์ก็เลยเห็นเพื่อนเก่าโรงเรียนเก่าอาจารย์ก็เลขเดิมเราจะมาหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อคืนอีกฝันอีกว่าเลขออกล่าง43ฝันมาเลขออกล่าง43อันนี้คือความฝันนะครับอันนี้คือความฝันเด้อเราให้ฟังแล้ววันนี้อาจารย์ก็เลยเข้าไปหาปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราช ไปนั่งอยู่กับปู่ ไปบอกเล่าไปบ่นเล่าคือ อาจารย์ต้องบอกว่างวดที่ผ่านมา เลขทะเบียนรถอาจารย์ออกราว789ตรงๆวันนี้ถูกต้องครับถ้าใครดูไลฟ์สดเมื่อตอนบ่ายนะผมพูดเรื่องเลขทะเบียน789ไปย้อนดู นะครับไปย้อนดูผมพูดเรื่อง43กับ789งวดเมื่อกี้ตีเลขเป็น51จ้ะอ่ะมีละงวดนี้ก็แม่งตอมหัวแล้วก็เลียนขึ้นรถถอยหลังนะครับคิดเอาไปพ่อมูเก่าๆโรงเรียนเก่าๆนะครับคิดเอาเด้อแล้วทีเนี้ย วันนี้ก็เลยเข้าไปหาปู่องค์ดำต้องบอกว่างวดที่ผ่านมา ผมกดดันเพราะว่าคนมาสำนักเยอะช่วงนี้กลับไปปกติแล้วเหตุการณ์ปกติแล้วคือคนเยอะจนถึงขั้นแบบในชีวิตเด็กคนหนึ่งผมไม่เคยเจอ ขึ้นหลายครับพี่น้อง หลายจนอาจารย์นี่เมื่อยบ่ได้พักแล้วก็กดดันแล้วก็เลขเรางวดเมื่อกี้ดังมากต้องขอบอกว่า ไม่รู้มันไปดังตอนไหนเห็นแต่ว่าอั้นทั่วประเทศ ซึ่ง ก็เกิดจากใน TikTok ว่าเขาเอาไปลงมันก็เลยดังทีนี้อาจารย์ก็ ในคลิปอาจารย์ก็บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก่อนที่ผมจะบอก0 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะเข้าก็ได้จะหลุดก็ได้เพราะมันเป็นแค่แนวทาง ใช่ไหม ทีนี้ศูนย์เราไม่มาเลยงวดก่อนสบายดีนะครับศูนย์เราไม่มาเลย ไม่ยอมออก นะ ก็ โดนด่าเละเทะ เต็ม TikTok เลยคนด่าผมเนี่ยว่า บักอาจารย์ที่ให้0 ล้านเปอร์เซ็นต์ไปไหน ศูนย์พ่อมึงบอกอะไรอย่างเงี้ยคือด่าผมเต็มๆ ก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่ามันไม่เข้าไงครับ ก็ทำเต็มที่แล้วแล้วเลขมันก็ไม่เข้าแล้วก็ผมกดดันมากงวดที่ผ่านมาแล้วก็มันเลข ในข้างบน6ตัวข้างล่างอีก2รวมเป็น8ไม่มี0กับ8เราเลย นะ แต่ความน่าจะเป็นอาจารย์ชอบมากเลยก็คือ08 07งวดเมื่อกี้ ซึ่งเป็นงวดที่9ปรากฏว่างวดที่9หลุด แต่ อย่างที่ผมได้บอกอยากได้ชุดท้าวเวสเดี๋ยวทักไลน์มานะครับ มันไปออกออมสินนอก84กับ40เต็มๆแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครอยากมีโชคมีลาภกับปู่นี่แต่ต้องพูดตรงนี้ก่อนว่าเรื่องหวยที่เราพูดเป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดนะ จริงค่ะอาจารย์ดังหลายคนแห่ตามเลขเลยเคลื่อนงวดนี้ต้องเข้าแน่นอนผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนหวยเป็นแค่แนวทาง ผมไม่รู้ว่าออกตัวไหนชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น ก็จะเข้าก็ได้จะหลุดก็ได้ชอบก็ดูไม่ชอบก็กดออกไปไม่มีใครบังคับนะแล้วก็ งวดที่ผ่านมา มันเป็นอย่างเงี้ยผมเคยบอกว่าถ้าใครอยากถูกมีโชคมีลาภกับปู่โอ้คนดู 4,000 เราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาก่อน เหมือน8งวดที่ผ่านมาลูกศิษย์ถูกกับผมเยอะแยะหรือบางคนเนี่ย เห็นอยู่แต่ว่าไปตัดออกก็เลยไม่ถูกใช่ไหมเป็นที่ดวงแล้วก็งวดเมื่อกี้ คนที่ศรัทธาเนี่ยก็มีแต่คนที่มาตามกระแสนี่ก็เยอะจนสำนักผมคนเยอะคนล้น พอเลขไม่เข้าเราจะเห็นเลยว่าใครมันศรัทธาจริงใครมันศรัทธาปลอมใครใจมันได้ใครใจมันปลอมคือยังไง เลขออกปุ๊บโพสต์ด่าผมเต็มเลยครับพี่น้องผมแคปไปหมดแต่ผมบ่ได้ไปเห็นหยัง บักอาจารย์น็อตหูขี่หูดาก บัก0 ล้านเปอร์เซ็นต์บักขี่คุยบักขี้โม้บักอะไรก็ด่าผมไปสารพัดสารเพอ อ่ะไอ้ด่าเนี่ยผมเข้าใจเพราะว่าคุณผิดหวังที่เลขผมหลุด คุณน่าจะเล่นไปเยอะก็เลย ผิดหวังก็เลยด่าแต่ คุณเคยคิดไหมว่า ไม่มีใครบังคับให้คุณซื้อเลยคุณเลือกที่จะเล่นเองแล้วดวงคุณ มันยังไม่ได้และใจคุณมันไม่บริสุทธิ์ใจคุณไม่ได้ศรัทธาจริงใจคุณอยากถูกแค่หวยผมก็บอกอยู่แล้วใครศรัทธาใครเชื่อถึงจะได้จากปู่ พอคุณไม่ศรัทธาคุณมาซื้อเป็นเพราะคุณแหละเลขก็เลยหลุดเลย ถ้าคุณใจคุณมันเจ๋งจริงอ่ะคุณไม่ด่าผมหรอกไม่ถูกคุณก็แค่บอกว่าไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ ใช่ไหมแต่นี่คุณมาด่าผมเสียหายแต่คุณลืมคิดไปว่าถ้าคุณมีดวงนะ ใน8งวดที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นระยะเวลา5เดือน คุณทำไมไม่ถูกกับผมคุณทำไมต้องมาเห็นงวดที่9ถ้าดวงคุณดีจริงๆถูกต้องไหม คุณไม่เคยโทษดวงเลยคุณโทษแต่ผมพอผมบอกงี้ก็หาว่าผมแก้ตัวแต่เจ้าบ่เคยโทษดวงเจ้าเลยถ้าดวงเจ้าดีนี่8งวดที่ผ่านมานี่เจ้าบอกว่างวดนี้เจ้าเหมือนหลายถ้าเจ้าเห็นตั้งแต่8งวดเจ้าเหมือนหลายซ้ำงวดนี่ เจ้าเหมือนหนีไปแล้ว ใช่ไหมแต่ผมก็บอกอยู่ว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันออกตัวไหน ก็หลายคนในนี้ก็อาจจะไม่ถูกงวดแรกกับผมแต่ก็ยังดูผมอยู่เพราะว่ายังมีความเชื่อมั่น แล้วก็ยังคิดว่า ดวงเรายังไม่สมพงกันฉะนั้นการแก้ดวงเลยนี่เปิด YouTube ขึ้นบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ ให้เข้าไปดูแล้วก็ ไปขอขมากรรมซะนะครับจะได้มีโชคมีลาภกับอาจารย์ แล้ววันนี้อาจารย์ก็เลยเข้าไปหาปู่ไปนั่งคุยกับปู่ว่า มันเกิดอะไรขึ้น เลขลาวก็ไม่มา หวยไทยก็หลุด ผมก็เลยตั้งจิตอธิษฐานกับปู่ว่าวันนี้ขอบนลาวพัฒนา ถ้าเข้าลูกจะนำผลไม้9อย่าง2ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทามนตา ผมเอ่ยชื่อย่าเต็มๆเลยปรากฏว่าเลข ลาวเข้า08ฮานอยเข้า17พรุ่งนี้แก้บนครับ เดี๋ยวจะแก้บนเร็วๆนี้แหละก็จะเป็นผลไม้9อย่าง2ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดแล้วก็บอกปู่ว่าด้วยความที่วันนี้ผมไม่กดดันผมเดินเข้าไปหาปู่ด้วย จิตดีใจดี ผมก็เลยไปบนต่อว่า16พฤศจิกาเนี่ย ขอให้เลขชุดเน้นลูกมาก็04 07 47แล้วก็08 3ตัวมี047กับ048หรือว่าเลขธูป ลูกจะนำผลไม้9อย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทามนตา แล้วงวดก่อนลูกลืมลากลำโพงทาแป้งมาลูกก็จะ อีกวัน2วันนะผมอาจจะลากเข้าไปแก้บนแล้วก็บนต่อว่าถ้าเข้าลูกก็จะไปลากมัตเฮียนแล้วก็มาอ้อมปูอีก3รอบ นี่คือสิ่งที่อาจารย์พูด ขอกับปู่ ในวันนี้เดี๋ยวจะให้แคปรัฐบาลไทยครับอีกรอบหนึ่งงวดนี้ไม่น่าจะอั้นหรอกถ้าอั้นก็ สุดแล้วแต่วาสนาแหละพี่น้อง แคปเลย เลขก็ยังชอบชุดเดิมนะครับ <coughs> มี07มี47มี08เม็ดเดียว4004 3ตัวมี047กับ048ใครกลัว078ย้อนสอนก็ตามไม่ได้ผมบอกไปแล้วนะ ผมบอกไปแล้วนะ งวดนี้0เอา 500,000% ครับความน่าจะเป็นทายว่าเดาว่า0 500,000% อันนี้เป็นการเดาทายว่านะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นส่วนเลขธูปวันที่15 3ทุ่มรู้กันไม่มีใครได้ก่อน ไม่ต้องมีพิเศษหรือ VIP 3ทุ่มรู้กันขอให้ทุกคนที่ศรัทธาด้วยใจไม่ถูกงวดที่แล้วก็ขอให้มีโชคในงวดนี้ไม่ถูก2ตัวก็ขอให้ถูก3ตัวถ้าดวงดีมีวาสนาก็ขอให้ถูกรางวัลที่1รวยๆกันทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆที่ศรัทธายังเชื่อมั่นในอาจารย์